ก็ดีใจครับที่ได้มาในงานเปิดตัวแคมเปญดีๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าอุ๊ยถ้าไม่ได้มาเราจริงเราไม่รู้เลยนะว่าแบบว่าทาง
ใช
Shopee กับ Zense มีแคมเปญดีๆแบบนี้
่
แล้วก็จริงๆมันคุ้มมากในการแบบเสีย10 บาท แล้วจะแลกกับโชคที่จะได้มา แล้วก็จริงๆพอมารู้แก่นของมันจริงๆคืออยากให้คนไทยทุกคนอ่ะมาเชียร์สนุกไปด้วยกันกับมหกรรมซีเกมนี้ก็ผมรู้สึกว่าเป็นแคมเปญที่ดีมากๆเลยนะครับอยากให้ทุกคนมาร่วมกันเยอะๆครับผม
ใช่กันครับก็ ตื่นเต้นนะว่า คนที่จะเป็นเศรษฐีใหม่คนนั้นจะเป็นหนึ่งในเราสองคนหรือเปล่า
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อ่ะมาร์คโอมครับผลงานตอนนี้มีอะไรติดตามชมกันได้ที่ไหนบ้างครับอัปเดตหน่อยครับ
ผลงานตอนนี้ผมมีซีรีส์ของปีนี้ที่ถ่ายจบไปแล้วนะครับมูเตเลิฟครับมีสกายกับพีมนะครับเล่นด้วยกันก็ติดตามน่าจะใกล้ใกล้เร็วๆนี้นะครับ ที่จะ on air นะครับ
character หรืออะไรเป็นประมาณไหน
character ก็เป็นเหมือน content creator ที่ชอบแบบว่าถ่ายนู่นถ่ายนี่แล้วก็ชอบไปแฉนู่นแฉนี่อะไรเงี้ยก็เป็น character ใหม่ๆ แล้วก็น่าจะมีอะไรให้เล่นแล้วก็มีอะไรให้แฟนคลับน่าจะเซอร์ไพรส์เยอะพอสมควรครับ
สำหรับโอมเองก็ซีรีส์ Dare You Today นะครับเล่นกับพี่จุงแล้วก็พี่ดังนะฮะโอมเองเล่นเป็นน้องชายพี่จุงซึ่ง เนื้อเรื่องมันเป็นเกี่ยวกับแบบมันก็คือกึ่ง horror หน่อยๆกึ่งสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยโอมรู้สึกว่าตั้งแต่ถ่ายมารู้สึกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยสนุกมากแล้วก็เข้มข้นมากๆมันมีโอมมาได้เล่นเองทั้งแบบฉากที่เสียน้ำตา
อืม
ฉาก เหมือนจะโดนแบบฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากฉากเนี้ยใครแบบ
เออเออ
ใครชอบลุ้นนะสนุกแน่นอนเรื่องเนี้ย
ก็ฝากติดตามชมกันเนาะ
ครับผมฝากติดตามด้วยครับของทั้งโอมและของพี่มาร์ค
ครับผม